ผัดกะเพราหนูนา หอมๆ พี่น้อง ผัดกะเพราหนูนา หอม ทางนี้ผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพราหมูสับ มีน่องไก่ ทอดน่องไก่ มีแจ่ว มีปลาส้มหน่อยหนึ่ง ผัดหมูพริกแกง หมูกับแตง ผัดหมูใส่แตง โอ้โห มากินข้าวนำกันพี่น้อง หอมหอม ผัดหมูไหม หอมเตะดังหวนๆ พี่น้อง แซ่บๆ หอมหวนๆ แซ่บๆ มีกินหลายอย่างพี่น้อง กินได้แซ่บๆ ปลาส้มก็แซ่บครับ แตงกับข้าวเหนียว แซ่บพอ ครบครบ ผัดแห้งๆ ครั้งแรกครับ ผัดกะเพราหมู กะเพราหมูแซ่บๆ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน ฝากกดไลค์กดแชร์นำด้วยนะครับเด้อ เพื่อชอบเพื่อมักคลิปนี้ มักของอยู่ของกินแบบนี้แซ่บ ก็คือแบบ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นำเนี่ย ใส่แข้งพร้อม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม